สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินทุกคนค่ะ ขนส่งกับเก็บของอยู่วัดแล้วนะคะเหมือนกับมันว่างเนาะเราเก็บของอยู่บ้านเจ้าภาพนะคะก็เลยว่า
ย่าไปไว้ ข้างหลังเขาจีมา
อ่า มากขึ้นมาอ่าภูมโนรมนะคะพี่น้องนะคะ ตอนนี้รถเฮาก็ขึ้นเขาเนาะพี่น้องเนาะขึ้นภูนะคะอ่าเนี่ยนนนี่ถ่ายถ่ายไปดูเขาค่ะถ่ายไปเบิ่งทางขึ้นค่ะพี่น้องเบิ่งทางขึ้นเฮาสิมาไหว้พญานาคเนาะปู่อะไรนะ ปู่
มีฮู้จัก
ปู่อะไรอ่ะ
นิลปานนิลปาน
พญานาคน่ะ ฮะ
นิลปาน
ปู่มิลปานนะคะ
เป็นพญานาคสีนิลนะคะ
เป็นพญานาคสีนิลนะคะ พี่น้องเฮานะคะเฮาก็ขึ้นมาค่ะ นี่แหละค่ะภูมโนรมมุกดาหารนะคะ พี่น้องนะคะทางขึ้นนะคะ ปกติเพิ่นบ่ให้เอารถขึ้นเนาะพี่น้องเนาะพอดีเฮามีอ่าพี่น้องเฮ็ดงานอยู่ในนี่เนาะเฮาก็บอกว่าเฮาสิขึ้นมาหาพี่น้องเฮานะคะ เพิ่นก็เลยให้เอารถขึ้นเนาะปกติให้จอดรถอยู่ข้างล่างแล้วก็นั่งสองแถวแบบนี้ขึ้นมานะคะป๊าด
นะโอ้
ขึ้นขึ้นภูนี่ใส่เกียร์ต่ำตลอดเลยว่ะ
อย่างฉันบินมอเลยเนี่ยไม่ได้มีมอ
ยังมีหม้ออยู่บ่ไม่เป็นไร
สีฮอตแล้วสีฮอตแล้ว
ไปดูทางค่ะ ดูทางค่ะ หันไปเบิ่งทางค่ะ
ของค่ะ
ตากล้องกับอะไรเรื่อง
โค้งสุดท้ายแล้วค่ะก็ถึงแล้วนะ
มาติหั้นตินี่ดึกลงรถก็ได้เดะ ประสาโทรศัพท์
อู้
โทรศัพท์อยู่นำมือซั้นเดะ เยี่ยว
เขาย้างหรือเปล่าว่าเขามีเมยบอ
มันบ่น
ยางลงน่ะมันมีมือแต่ว่ายางขึ้นน่ะมันจะตาย
เขาบ่นโจ้เอ้ย ซุมนี้นั่น
อ๋อขบวนบอ
อืม
ถึงแล้วนะคะ
นี่ค่ะ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนะคะเฮาขึ้นเทิงเลยบ่เฮา
ได้หมดค่ะ
หรือจอดนี่
จอดนี่ย่า
จอดนี่บ่แม่นบ่นั่นเอาภาพพี่น้องว่าเบิ่งทางนี้ก่อนนะคะ พี่น้องเฮานะคะ
แล้วก็ยางไปนี่นะโน
ยางก็จะหอดได้เฮ้ย
ก็ขี่ขึ้นไปผุนถึงแต่ขี่ขึ้นไปถึงจะต้องไปจอดอยู่
จุดชมวิว
จอดอยู่โบสถ์พุ่นเด้อยาย
เดี๋ยว
เลยไม่เคยกินกาแฟร้านนี้เลย
นะ
มันเป็นของพอใจนะตรงนี้นะ
พาพี่น้องมาเบิ่งจุดชมวิวก่อน
อุ้ยพี่ทองพาจะไปกินไอติมแบบกาแฟร้านนี้นะสิ
โอ้ย เอามันก็กลับไปกลับมาแล้วนี่นะ โอ้เนาะขอโทษครับพี่น้องเฮานะคะ จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ตรงนี้นะคะพี่น้องเฮานะคะ อ่าบางท่านก็จะมาถ่ายรูปถ่าย อิหยังนะคะ พี่น้องเฮานะคะ เป็นที่ให้นั่งพักผ่อนนะคะ เป็นศาลานะคะ ที่เห็นอ่าเป็น ฝั่งไกลๆคือฝั่งลาวนะครับ เป็นเป็นน้ำโขงแล้วก็ฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้มันก็สูงแหน่เป็นเทิงภูเนาะก็เลยแนมเห็นนะคะ มองเห็นฝั่งลาวกันเลยทีเดียวนะคะพี่น้องเฮานะคะ ที่เที่ยวมุกดาหารนะคะ พี่น้องเฮานะ พู้นนะพี่น้องขนส่งกสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อ่าไปไหว้พญานาคไปฝั่งพุ่นนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างทั่วนะคะ นี่นะคะพี่น้องเฮานะคะ เป็นสวนหย่อมนะคะพี่น้องนะคะ มีร้านกาแฟ ปกติเพิ่นสิเป็นน้ำตกค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เสียบปลั๊กนะคะมื้อนี้ค่ะก็เลยบ่มีน้ำตกนะคะ ตรงนั้นก็เป็นจุดชมวิวเหมือนกันนะคะเป็นจุดชมวิวถ่ายรูปนะคะ ข้างบนนะคะ ข้างบนหอนั้นนะคะ จุดเที่ยวมุกดาหารเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ของจังหวัดมุกดาหารเนาะพี่น้องเฮานะคะ เป็นหม่องเที่ยวหม่องหนึ่งนะคะ พี่น้องผู้ใดมาก็สามารถมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ไม่มีค่าบริการนะคะพี่น้องเฮานะคะ อันนี้เป็นพระใหญ่นะคะพี่น้องไหว้พระขอพรได้นะคะพี่น้องเฮานะคะ โอ้แดดมากเลยครับพี่น้องวันนี้นะคะ นี่ก็อากาศปลอดโปร่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่น้ำตกเหมือนกันนะคะพี่น้องก็จะเป็นน้ำตกนะคะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ปล่อยน้ำลงมาเฮ็ดน้ำตกนะคะ น้ำตกโดยการเสียบปลั๊กนะพี่น้องเนาะแล้วก็ดูดน้ำขึ้นนะคะก็จะเป็นน้ำตกนะพี่น้องเฮานะคะ
สาธุบุญนะครับกับสายทานจากการจากทางจังหวัดหนองคายเดินทางมาร่วมทำบุญสมทบสร้างองค์พระใหญ่ อนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับนายอำนาจสินชัยภูมิของครอบครัวจากตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายร่วมทำบุญสมทบสร้างองค์พระใหญ่แบบหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับกับสายใจของศรัทธา
นี่นะคะพี่น้องเฮานะคะ
มาทำบุญกุศลร่วมสร้างองค์พระเจ้าใหญ่ก็ขอให้โชคดีมีความสุขความเจริญนะครับเดินทางมาทำบุญทำกุศลร่วมสร้างองค์พระเจ้าใหญ่ก็ขอให้มีโชคมีชัย ที่ความที่ได้ที่ให้ที่หมื่นขอให้โชคดีให้มั่งให้มีมีสมบัติ
เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องย่างขึ้นไปเบิ่ง อ่าทางเทิงนะคะ เดินไปข้างบนนะคะพี่น้องเฮานะคะ บรรยากาศดีบ่พี่น้องเฮาบรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มองไปตรงนี้ก็จะ มองเห็นหลวงพ่อเต็มๆเลยนะคะพี่น้องเฮานะคะมองเห็นพระนะคะ องค์ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ นักท่องเที่ยวสองคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะคะ เอา ผู้อยู่ฝั่งซ้ายคือใหญ่คือควายแท้ คือควายตัวอยู่วัดป่าเลยนะคะ <laughs> คันถ้าว่าความจริงก็เครียดให้เฮา <coughs>
โบราณ สมัยก่อน
ก็จะมีผู้คนมาเที่ยวตลอดนะคะ